เย่ซื้อของบน TikTok ได้รับของแถมฟรีๆได้แล้วนะครับผม ตอนนี้ TikTok นะครับผมเปิดโอกาสให้ผู้ขายบน TikTok สามารถแถมของฟรีให้กับลูกค้าได้แล้วนะครับผมหลายคนนะครับเมื่อก่อนนะครับอาจจะเคยเจอปัญหาที่ว่าพอพูด หนึ่ง แถม หนึ่ง ไป หรือว่าแถมอันนู้นแถมอันนี้ไปแล้วอาจจะโดนห้ามโดนแบนนะครับแต่ตอนนี้นะครับ TikTok นะครับโดยเฉพาะ TikTok Seller นะครับเขามีฟังก์ชันอันเนี้ยให้เราใช้ได้โดยตรงแล้วนะครับผมโดยที่เราสามารถแถมของให้กับลูกค้าได้โดยที่ไม่ผิดกฎอีกต่อไปแล้วครับผมถ้าอยากรู้วิธีทำยังไงนะครับ ตามไปดูคลิปนี้ได้เลยครับ ขั้นแรกนะครับให้เราเข้ามาที่หน้า TikTok Seller ของเราตามปกติเลยนะครับ แล้วดูแถบเมนูด้านซ้ายนะครับผมจะมีเครื่องมือที่เรียกว่าโปรโมชั่นนะครับผมให้ติ๊กที่เครื่องมือโปรโมชั่นนะครับผมแล้วเลือกที่เครื่องมือโปรโมชั่นนะครับผมแล้วหลังจากนั้นนะครับให้เลือกที่การสร้างโปรโมชั่นนะครับผมอ่าแล้วหลังจากนั้นนะครับให้เลือกเครื่องมือนี้เลยนะครับ ของขวัญแถมฟรีตรงนี้นะครับ เรากดสร้างตรงนี้ได้เลยพอเรากดสร้างแล้วนะครับผมมันจะกำหนดให้เรานะครับตั้งค่านะครับอ่าปริมาณสั่งซื้อขั้นต่ำนะครับหรือยอดใช้จ่ายขั้นต่ำอันนี้แล้วแต่เราจะเลือกนะครับ อย่างเช่นของขวัญซื้อสินค้าชิ้นไหนนะครับเราก็เพิ่มสินค้าชิ้นนั้นไป ซื้อสินค้าชิ้นไหนแถมชิ้นไหนสมมุติซื้อสินค้าชิ้นนี้ใช่ไหมครับแล้วเราก็กดเสร็จสิ้นตรงนี้นะครับอ่าแล้วเราจะระบุตัวเลขแถมของขวัญเป็นอะไรนะครับหนึ่งชิ้นกี่ชิ้นก็ได้นะครับอ่าสมมุติแถมหนึ่งชิ้นนะครับแล้วเราก็เพิ่มของขวัญตรงนี้นะครับแล้วเราก็จะแถมอะไรสมมุติเราแถมตัวไหนก็ได้นะครับแล้วเราก็เลือกตัวที่เราจะแถมได้เลยนะครับผมซึ่งตัวที่เราจะแถมนั้นเนี่ยมูลค่าของขวัญต้องไม่เกิน สองพันห้าร้อย บาทด้วยนะครับผมถ้าเกิดมันเกิน สองพันห้าร้อย บาทแล้วเลือกเป็นของแถมไม่ได้อ่ะสมมุติเราเลือกอันนี้นะครับแล้วเราก็เลือกกดเสร็จสิ้นตรงนี้ แล้วหลังจากนั้นนะครับถ้าเราต้องการจะจำกัดให้ใช้เพียงแค่ลูกค้าหนึ่งคนใช้ได้หนึ่งครั้งเราก็กดติ๊กตรงนี้เปิดเอาไว้นะครับผมอ่านะครับผมแล้วถ้าเกิดเราเซตตรงนี้เรียบร้อยนะครับตั้งวันเวลาให้เรียบร้อยตรงนี้ด้วยนะครับแล้วเราถ้าเราตกลงนะครับผมเราก็กดตกลงแล้วก็บันทึกตรงนี้ได้เลยนะครับผมคุณลองเอาเครื่องมือโปรโมชั่นอันใหม่นี้ไปใช้นะครับโค้ชบีรับรองเลยนะครับว่าคุณจะมียอดขายเพิ่มขึ้นจากการขายของบน TikTok แน่นอนครับผม
โค้ชบี พลิกชีวิตด้วยเสื้อผ้าออนไลน์